ธกสแจ้งโอนเงินทั่วประเทศนะคะสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวรายละเอียดดังต่อไปนี้ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ธิดาชาแนลด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยดีใจกับพี่น้องเกษตรกรด้วยนะคะวันนี้อย่าลืมเช็คสมุดบัญชีปรับสมุดบัญชี เพราะธกสแจ้งโอนเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 63/64 หลังจากที่ครม.อนุมัติงบเพิ่มเติมโดยสามารถที่จะเช็คเงินได้ 4 ช่องทางดังต่อไปนี้นะคะ 1. เช็คสถานะการโอนเงินได้ที่ลิงก์อันนี้เลยเดี๋ยวกี้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิป 2. มีบัตร ATM ไปเช็คที่ตู้ ATM ได้เลยไม่ต้องเสียเวลาไปธนาคารหรือ 3. นำสมุดบัญชีของท่านไปปรับสมุดบัญชีที่ธนาคารหรือ 4. อันนี้กี้ทำคลิปสอนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแอดไลน์ของธกสแจ้งบริการเงินเข้าฟรี ใครที่เล่นไลน์หรือมีแอปพลิเคชันไลน์ก็สามารถที่จะไปแอดเพื่อนโดยใช้ ID ดังต่อไปนี้ที่ขึ้นให้ดูนะ @baccfamily อันนี้ค้นหาแล้วก็ลองไปสมัครดูก็จะมีการแจ้งโอนเงินเข้ากี่บาทเข้าเวลาไหนวันที่เท่าไหร่อันนี้สะดวกมากไม่ต้องไปธนาคารค่ะ เกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยวดังต่อไปนี้นะคะแจ้งวันที่ 15 พฤศจิกายน 2563 จะได้รับส่วนต่างของงวดที่ 2 ส่วนคนที่แจ้งวันที่ 16 พฤศจิกายนไปจนถึง 22 พฤศจิกายน 2563 จะได้รับส่วนต่างของงวดที่ 3 ส่วนคนที่แจ้งวันที่ 23 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 29 พฤศจิกายน 2563 จะได้รับส่วนต่างของงวดที่ 4 ค่ะการเช็คเงินก็อย่างที่บอกไปลองไปเช็คดูหากท่านไม่ได้รับเงินหรือเพื่อนเขารับกันหมดแล้วแล้วทำไมตัวเรายังไม่ได้มันเคยมีกรณีแบบนี้ค่ะก็จะได้รับล่าช้าเพราะว่าอะไรถ้าขึ้นอยู่ในระหว่างดำเนินการก็คือธกส.รอบัญชีรายชื่อหรือรอรายชื่อจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่งมาก่อนนะคะพอธกส.ได้รายชื่อแล้วก็จะโอนให้ภายใน3วันทันทีค่ะยังไงก็ลองเช็คดูขอให้ได้เงินทุกท่านคลิปนี้ธิดาชาแนลขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย